เก็บเห็ดครับ ตัดหญ้าบ่แล้วครับ พาพ่อใหญ่มาเบิ่งเห็ดระโงก จักแม่นบ่แม่น เพิ่นว่าเอาไปแกงแล้วเทื่อหนึ่งเลย
ซื้อจักบาท
ฮะ
ซื้อจักบาท
ซื้อหยัง บ่ได้ซื้อแล้ว เนี่ยครับ พ่อใหญ่มาแล้วไปขอเติมน้ำนำเพิ่นครับ มารอดตายแล้วครับเนี่ย
ไหนล่ะ
นี่ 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 โอ้
นี่กูแก้วว่าอยู่นี่ก่อน
เหื่อย่อย เหื่อยัง
มันบ่ทันพอเก็บ
นั่น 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 นี่ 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 นี่
มันบ่ทันพอเก็บ เขากุนอืดเป็นกุนนี่ครับ
เรากล้องบูเข้าไป เอฟซีเบิ่งอันนี้ครับ เห็ดระโงก แม่นอยู่บ่ใหญ่
บ่แม่นเด้อตัวนี้
ฮะ
บ่แม่นนี่ตัวนี้บ่แม่น
แม่นบ่เหรอ
แม่นตัวนี้แม่น
นี่ครับ กำลังเป็นไข่ขาวครับนี่ นี่ครับ ไข่หนึ่ง ไข่หนึ่ง
นี่ตัวนี้ เห็นพ่น
เปิดเบิ่งดูเลยนี่
เห็นพ่นตัวนี้ ตัวนี้ก่อนมันแรงตัวเดียว
จักแม่นบ่แม่น
แม่นเลย นี่โกไปตัวนี้
นี่ครับ ไข่ขาวๆ นี่ครับ โอ้ย เราบ่เห็นครับ มืด
นี่
นี่ ย้อนกับแสงเนี่ยนะครับนี่ ขาว
ๆ หมู กออยู่หั่น อยู่นี่ คือก่อน แกงหนึ่งนี่จะบอกยังไง เดี๋ยว กูไป เดี๋ยวกูจังเดียว
นี่แม่นมันบ่ใหญ่นี่ เห็ดระโงกนี่
แม่นเสี่ยวมัน
ฮะ
เสี่ยว
มันแม่นบ่เหรอใหญ่
แม่นเสี่ยวมัน
จักแม่นบ่แม่นเด้อพ่อใหญ่
แม่นเสี่ยวมันหมอ
นี่ได้แม่นบ่ดอกนี่
เสี่ยวมันหมอน่ะ
เสี่ยว
เออ
โอ้ พ่อใหญ่ก็เว้าตลกเว้ย
โอ้ นี่ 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 อันนี้
จักแม่นบ่แม่นครับ เอฟซีครับ แต่เพิ่นว่านั่นครับ อันดอกหนึ่งครับ นี่
นี่เสี่ยวมัน
บ่แม่นนั่นบ่นี่
บ่เหลว
โอ้ อันนี้บ่แม่นครับว่าซั่น
งอกอยู่ แต่ว่างอกยัง
โอ้ พุ่นครับ อยู่ข้างในพุ่น โอ้ ภาพก็บ่ชัดดอกครับ
เฮ้ย บ่ทันเด้
อันนี้บ่แม่นบ่ใหญ่นี่
บ่ แม่นอันเสี่ยวมันเอง
โอ้ เบิ่งดีๆ เด้อครับ การเก็บเห็ดครับ อันนี้บ่แม่นครับ พ่อใหญ่ว่าครับ นี่ บ่แม่น อันนี้ก็บ่แม่นครับนี่ โอ้ มันเบิ่งยากอยู่เด้อครับนี่ เห็ดระโงกเลยนี่ เก็บไปมั่วซั่วบ่ได้เนาะครับเนาะ
เอ้ย มันเป็นดอกกัน
ผู้เคยกินครับนี่ ไข่เต็มเลยครับ ผมบ่เอาเด้อครับ เอาให้ผู้เชี่ยวชาญ พ่อใหญ่เพิ่นว่าเคยกินครับ มาเอา พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่มั่นใจครับ แต่เพิ่นถ่าให้มันบานซะก่อน เบิ่งดอกชัดๆ ก่อนว่าซั่น ผมบ่เอาเนาะ ให้พ่อใหญ่เพิ่นเอา มันมีความรู้เนาะ เรื่องเห็ด เพิ่นว่าถ้าเห็ดอิหยังล่ะ เห็ดระโงกขาวนี่ต้องถ่ามันบานซะก่อนครับ เบิ่งก่อน บ่มั่นใจอย่าไปเอา เพิ่นว่า ถ้ามันบาน ถ้าเห็ดระโงกเหลืองครับ มันจะเบิ่งง่ายครับ ดอกขึ้นมาตุ่มๆ แล้วเป็นสีเหลืองเลยเนาะ พ่อใหญ่ว่าถ้าจะเข้าเนาะ ถ้าบ่จะเข้าครับ อาจจะเป็นมื้ออื่นบ่ครับ เทื่อก็ตอนเย็นเนาะ เพิ่นสิมาเอา ถ้ามันบานครับ มั่นใจก่อนครับ ทีนี้บ่แม่นนะครับนี่ นี่ครับ บ่แม่นครับนี่ บ่แม่น ไม่ใช่ นี่ครับ ถ้าผู้บ่เคยกินครับเนาะ เอาไปนี่ตุยเด้ครับนี่ เนี่ย เบิ่งดีๆ ครับ เพิ่นว่า เห็ดระโงกระงากหรือเปล่านะครับเนาะ เบิ่งดีๆ ครับ ส่วนไข่มันนี่ครับ ไข่เห็ดครับ เต็มเลยครับอยู่นี่ อยู่ในกล้องในโทรศัพท์บ่ชัดปานใดครับ มันย้อนกับแสงแดด ครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ